สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูนุชอีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูนุชก็มีคลิปการสอนดีๆมานำเสนอนักเรียนอีกแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะมาพบกับครูนุชอีกครั้งนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ตัวละครในวรรณคดีไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ตัวละครในวรรณคดีไทย สุดสาคร สุดสาคร คือ ตัวละครในเรื่องพระอภัยมณี เป็นลูกของพระอภัยมณีกับนางเงือก ที่ช่วยเหลือพระอภัยมณี หนีมายังเกาะแก้วพิสดาร สุดสาครเกิดที่เกาะแก้วพิสดาร เติบโตอยู่กับพระฤาษี เมื่อโตขึ้นจึงออกตามหาพ่อ โดยมีม้านิลมังกรเป็นพาหนะ นางยักษ์พันธุรัตน์ นางยักษ์พันธุรัตน์เป็นยักษ์ใจดี เลี้ยงดูพระสังและรักเหมือนลูก แต่ความรักของนางกลับทำลายตัวนางเอง เพราะเท่ากับว่า เมื่อพระสังปีกกล้าขาแข็งแล้ว ก็หนีจากนางไป พระอภัยมณี พระอภัยมณี เป็นโอรสของท้าวสุทัศน์ กษัตริย์แห่งกรุงรัตนา กับนางปทุมเกสร ซึ่งพระอภัยมณีมีน้องชายชื่อศรีสุวรรณ ลักษณะเด่นของพระอภัยมณี คือ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเป่าปี่ สามารถเป่าให้ผู้ฟังนั้นคล้อยตามและหลับได้ มีนิสัยเจ้าชู้ และมีภรรยาหลายคน ชีเปลือย ชีเปลือย เป็นชายชราไม่สวมเสื้อผ้า แต่เดิมเป็นพราหมณ์อยู่อินเดีย ทำตัวเป็นผู้วิเศษ ไม่นุ่งห่มเสื้อผ้า ชาวบ้านนับถือมาก จนสร้างกุฏิให้เป็นที่อยู่ เมื่อเห็นไม้เท้ากับม้านิลมังกรของสุดสาครก็อยากได้ จึงหลอกสุดสาครไปผลักตกเหว แล้วขี่ม้านิลมังกร ถือไม้เท้าเข้าไปในเมืองการเวก ประกาศตัวเป็นผู้วิเศษ พระราม พระราม เป็นตัวละครเอกจากเรื่องรามเกียรติ์ ทรงมีพระวรกายสีเขียว ทรงธนูเป็นอาวุธ มีศรวิเศษสามเล่ม คือ ศรพรหมาสตร์ ศรอัคนิวาส และศรพลายวาด เวลาสำแดงฤทธิ์จะปรากฏเป็นสี่มือ ทรงเทพอาวุธ ตรี คทา จักร สัง นางสีดา นางสีดา เป็นตัวละครเอกจากเรื่องรามเกียรติ์ เป็นบุตรสาวของนางมณโฑกับทศกัณฐ์ และเป็นเมียของพระราม ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ เป็นตัวละครเอกจากเรื่องรามเกียรติ์ เป็นบุตรของท้าวลัสเตียนกับนางรัชดา เจ้าครองกรุงลงกา มีกายสีเขียว มีสิบพัก ยี่สิบกร ทรงมงกุฎชัย ปากแสยะ ตาโพลง มีนิสัยเจ้าชู้ ไม่มีใครฆ่าให้ตายได้ หนุมาน หนุมาน เป็นลิงเผือกกายสีขาว มีลักษณะพิเศษคือ มีเขี้ยวแก้วอยู่กลางเพดานปาก มีกุณฑลขนเพชร สามารถแผลงฤทธิ์ให้มีสี่หน้าแปดมือ หาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ ใช้ตรีเพชรหรือสามง่าม เป็นอาวุธประจำตัว จะใช้เมื่อรบกับยักษ์ตนสำคัญสำคัญ มีความเกร่งกล้ามาก สามารถแปลงกายหายตัวได้ ทั้งยังอยู่ยงคงกระพัน แม้ถูกอาวุธของศัตรูจนตาย เมื่อมีลมพัดมา ก็จะฟื้นขึ้นได้อีก มัจฉานุ มัจฉานุ เป็นลูกของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา มีร่างกายเป็นลิง แต่มีหางเป็นปลา เป็นบุตรบุญธรรมของไมยราบ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาล ทำหน้าที่เฝ้าด่านสระบัว ขุนแผน ขุนแผน มีรูปร่างหน้าตางดงาม คมสัน สติปัญญาเฉลียวฉลาด มีนิสัยเป็นคนเจ้าชู้ และมีคารมคมคาย จึงง่ายต่อการพิชิตใจสาวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มีดาบฟ้าฟื้นเป็นอาวุธประจำตัว พาหนะคู่ใจ คือ ม้าสีหมอก นางวันทอง นางวันทอง เป็นสาวชาวบ้านจึงเป็นคนซื่อ ไม่กล้าตัดสินใจ นางวันทองมีภาพลักษณ์ด้านดีที่เห็นได้ชัด คือ เป็นคนกล้าที่จะยอมรับชะตากรรมของตัวเอง มีน้ำใจเมตตา และให้อภัยโดยไม่เคียดแค้น มีความละเอียดอ่อน ขุนช้าง ขุนช้างมีลักษณะรูปชั่วตัวดำ หัวล้านมาแต่กำเนิด นิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบาย มีฐานะร่ำรวยมาก ข้อดีของขุนช้างคือ รักเดียวใจเดียว และเลี้ยงดูนางวันทองเป็นอย่างดี ทำให้นางวันทองเริ่มเห็นใจขุนช้าง ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวละครในวรรณคดีไทยแล้วนะคะ ครูนุชมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนกัน มีทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ โดยให้บอกว่าตัวละครต่อไปนี้มาจากวรรณคดีเรื่องใด ค่ะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ
กันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปการสอนดีๆที่ครูนุชนำมาฝาก สนุกกันใช่ไหมคะ ยังไงคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ